หลายคนเจอปัญหาว่าจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ อันนี้มักจะเจอกับ เมื่อเราใช้หลายเบอร์หลายซิมนะครับ วิธีการตรวจสอบ ในแต่ละเครือข่ายก็จะต่างกันนะครับ เพื่อนๆ เริ่มแรกที่วันทูคอนะครับ ดอกจันห้าสี่ห้า สี่เหลี่ยม และเครื่องหมายโทรออกนะครับ เขาก็จะแจ้งมาว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ ถ้าเกิดเป็น ดี แท็ก นะครับ ดอกจันหนึ่งศูนย์สอง สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ก็จะแจ้งเบอร์ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเป็นเครือข่าย True ครับ ดอกจันเก้าสามสาม สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ หวังว่าวิธีการอันนี้จะทำให้เรา ดูเบอร์ตัวเองได้ง่ายขึ้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมและทีมงานด้วยนะครับ